โค้ก ผมให้เป็นโค้ก ยังไงก็โค้ก สวัสดีครับ ผมซื่อบื้อ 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 โอเคครับ เดี๋ยว EP นี้ เดี๋ยวผมจะมาทายน้ำอัดลมกันดีกว่า คือน้ำอัดลมเนี่ยเรากินทุกวันอยู่แล้วนะ แต่ถ้าเราแบบไม่มองมันเลยเราจะทายถูกหรือเปล่าว่า น้ำที่เราดื่มมันเป็นน้ำของยี่ห้ออะไร
Oh my god! Wow!
เช่นมันจะมีน้ำโค้ก เป๊ปซี่ เอส เดี๋ยวผมจะให้ทีมงานของผมนะครับ มาเปลี่ยนน้ำในกล่องกัน แต่ผมจะไม่ดูนะ เดี๋ยวผมจะหันหลังให้ทีมงานผมเลยว่าเขาจะเปลี่ยนน้ำอะไรให้ผมและให้ผมกลับมาทายดีกว่า โอเค มา โอเคครับ คือตอนนี้ก็ทีมงานผมได้เปลี่ยนน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวผมจะมาลองดื่มกันแล้วผมจะทายกันว่าน้ำที่อยู่ในกล่องนี้มันมีน้ำอะไรบ้าง น้ำแรกเนี่ยเป็นเริ่มจากฝั่งขวาดีกว่า ขวาผมนะ เดี๋ยวผมจะทายกันเลยน้ำแรก โค้ก ผมให้เป็นโค้ก ยังไงก็โค้ก ไอเชี่ยหลอดหาย หลอดหายอ่ะหลอดทำไม ยากว่ะ ผมให้เป็น S ผมให้เป็น S มากกว่า อันนี้เป็น S นะ เป็น S อย่าล่วง อย่าล่วง เหมือนกันมาก ผมให้เป็นเป๊ปซี่ ช่องที่3เป็นเป๊ปซี่ ไม่หวานเลย ตัวนี้ผมให้เป็น S ไม่มีน้ำตาล ถูกหรือเปล่า ผมทายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวผมจะลองเฉลย กันว่าที่ผมทายเนี่ยจะถูกหรือเปล่า ตัวแรกที่ผมทายนะ เป็นโค้ก S
เป๊ปซี่
แล้วก็เป๊ปซี่ แล้วก็เป็น S ไม่มีน้ำตาลนะ มา เดี๋ยวผมเฉลยก่อน ผมนึกว่าโค้กนะเนี่ย ไอ้เหี้ย ถูกไหมเนี่ย ไม่ถูก เฮ้ย มันยากจริงนะเนี่ย เฮ้ย อันนี้ผมถูกเหรอ ผมทายถูกเหรอ ถูกเหรอ เฮ้ย อันนี้ผมถูกนะเนี่ย เฮ้ย 4 ขวดถูกขวดเดียว 4 ป๋อง อันนี้ก็ผิด ตัวนี้ผมทายเป็น H ไม่มีน้ำตาลนะครับ เฮ้ย แดกโค้กทุกวันทายผิดได้ไงเนี่ย หลังจากที่เราทายนะ 4 ขวด ทายถูกแค่ 1 ป๋อง ผมไม่ยอม เดี๋ยวผมขอแก้ตัวอีก 1 รอบ
Wow.
เหมือนเดิม เดี๋ยวผมจะหันหลังให้แล้วให้ทีมงานผมมา สลับน้ำ ไม่ได้สลับหรอก เอาน้ำมาใส่ใหม่ แต่จะไม่เหมือนเดิมนะรอบนี้
A few moments later.
โอเค ตอนนี้ก็เป็นรอบที่2ของผมแล้ว แต่บางยี่ห้อผมก็ไม่รู้ชื่อมันนะ ว่ามันมีชื่อว่าเรียกว่าอะไร ถ้าผมไม่รู้จริงๆ เดี๋ยวผมจะลองถามทีมงานผมเองว่าน้ำ4ขวดเนี่ย มันมีน้ำยี่ห้ออะไรบ้าง แล้วผมจะมา ทายกัน เหมือนเดิม เริ่มจาก ฝั่งขวามือผม เปรี้ยวอ่ะ เหมือน เลมอน ถ้าผมทายเป็นเลมอนได้ไหม ได้ไหม
ได้
ผมเอาเป็นเลมอน แต่ยี่ห้อผมไม่รู้นะ แต่ผมเอาเป็นเลมอนดีกว่า ดวงไปอีกแหละ เย็ดแม่ ตัวนี้ผมรู้เลย กลิ่นองุ่น องุ่น เอสองุ่น ผมให้เอสองุ่น ไม่ลง ลงแหละ เหมือนน้ำแดงเลย แต่ถ้าผมทายว่าน้ำแดงเนี่ยมัน จะถูกไหม ไม่ถ้าผมอยากรู้ว่าสี่ตัวเนี้ยมันมียี่ห้ออะไรบ้าง มันมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมทาย
มีสิงห์ เอส แฟนต้า
ผมให้ตัวนี้เป็นแฟนตาดีกว่า แต่เหมือนน้ำแดงมากเลย มะนาวอ่ะ ยี่ห้ออะไรวะ แต่รู้ว่าเป็นป่องเขียวๆอ่ะ งั้นผม อันนี้ผมทายเป็น แฟนต้า ตัวนี้ผมให้เป็นสิงห์ ผมให้เป็นสิงห์นะ แต่รสชาติเหมือนมะนาวมากเลย มา เดี๋ยวผมจะเฉลยให้ดูว่าที่ผมทายไปเมื่อกี้มันถูกหรือเปล่า เริ่มจากขวามือผมก่อนเลย ตัวนี้ผมทายเลยนะ
เลมอน
เลมอน ผมทาย ตัวนี้ผมทายเลมอนนะ ไม่ใช่
ถูกแล้ว
แล้วก็ถูกแล้ว ผมทายเลมอน แต่มันเป็นของสิงห์ ตัวนี้ผมทายอะไรนะ
เอสองุ่น
เออองุ่นองุ่นเอสเอสองุ่น ถูก ตัวนี้ผมถูก อันนี้ไม่มีเตรียมนะ ไม่มีเตรียมนะ กลิ่นเป็นเอกลักษณ์ดี ตัวนี้ผมทายอะไรนะ
แฟนต้า
เออแฟนต้า ร่วงวะ จะถูก ผมทายถูกแฟนต้า ตัวนี้ผมทายเลยนะ
เลมอน
เออ เลมอน
ทายเป็นมะนาว
เออ มันเลมอนเหมือนเดิมเหมือนกันนะ แต่ตัวนี้จะเปรี้ยวกว่าตัวนี้ แต่ผมรู้สึกว่าเป็นเหมือนมะนาวมากเลย
แดงโซดาเลมอน แดงเลมอนโซดา
เหมือนแดง แดงเลมอนเหรอ แดงเลมอนเหรอ แดงเลมอนโซดาเหมือนมากเลย แต่มันเปรี้ยว มันเปรี้ยวมาก หลังจากที่ผมทายไปนะว่ามันมีอะไรบ้าง คือตัวนี้ผมทายผิดแค่ 1 ป๋องเท่านั้นเอง คือป๋อง ตัวนี้ เป็นแดงเลมอน ผมผิดไปตัวนี้ ถ้าใครบอกว่ามันง่ายเนี่ย ผมอยากให้ลองทำดูนะว่า ลองแบบปิดตากินเลย หรือว่าให้เพื่อน หรือว่าให้ใครก็ได้ที่ว่าเอาน้ำอัดลมมาให้เราอะ เอาน้ำอะไรแม่งก็ได้อย่างเงี้ย แล้วลองเอาให้มาเราแล้วปิดตาดูลองกินดูว่าเราจะทายถูกหรือเปล่า มันไม่ง่ายนะ ไม่ผมดูเขาทำเหมือนมันง่ายมากนะ เหมือนเช่นโค้กเนี่ยเรากินทุกวัน เหมือนผมเนี่ยโค้กเนี่ยผมกินทุกวันนะ แต่ผมทายผิดยังไงมันก็ไม่รู้ โอเคครับ ก็คือตอนนี้เราก็ได้ทายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้ผมทำคนเดียวไง แต่ถ้าวันไหนผมมีเพื่อน เดี๋ยวผมจะมาลองเล่นเกมนี้กับเพื่อนผมดู แบบว่าถ้าใครแบบว่าทายผิด เดี๋ยวผมจะมีบทลงโทษ ถ้าอยากรู้ว่าผมจะปล่อยคลิปวันไหน ผมจะลงทุกวันพุธอาทิตย์ละ1คลิป แต่ตอนนี้ผมก็ยังทำคนเดียวไง วันไหนมีเพื่อนเดี๋ยวผมจะลองทำเกมนี้กับเพื่อน แล้วก็มีบทลงโทษ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ขอจบเป็นเพียงแค่นี้เนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป โอเค ผมไปละ